คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะวันนี้ผมก็พาทุนมา50นะครับวันนี้ก็โอ้โหมันอยู่กับช่องป๋าปอน V2 นะครับไปขอ10รอบก่อนเอ้ยโบนัสมาเลยวะ อ่ะโอเคนะครับโบนัสมาอย่างไวนะครับผมวัยรุ่นอะไรกับเนี่ยโอ้โหของจริง เขาถือว่าโบนัสมาไวมากนะโอ้โหพันสิงโตไม่โดนด้วยนะ คลิปก่อนหน้านี้นะแม่งผมลงซองผิดนะทุกคน อันนี้มา บอกว่าผมลงซองผิดนะ ของจริงไม่จริงนะ โดน โอ้โห หวานเจี๊ยบครับผม อ่ะโอเค ก็สร้างซองผิดนะครับนะคลิปก่อนหน้านี้ในช่องหลักนะครับ ก็กล่าวว่าจะ สร้าง10คนนั่นแหละนะครับ ไม่กดเป็นคนเดียวหัวจะปวด อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวช่องหลักนะครับเรามี ลงอีกคลิปหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวลงซองอีกไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่ะโอเคนะครับก็จบวันที่199นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในช่อง ป๋าปอน V2 นะ ก็จากกันไปนะครับขอสวยๆแล้วกันเนาะ ไม่ขอพูดเยอะนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับนะขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะโอเคจัดไป สวยครับผมเอาเรื่องนะครับนะ อ่ะโอเคถือว่าลายมาสวยจัดนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเกม PG นะครับผมบอกเลยนะว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับช่องเกม PG เด้อ จัดกันแบบสวยๆนะครับ อ่ะโอเคมา เต็มข้อนะครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับมาตรงนี้หวานเจี๊ยบเว้ยเฮ้ย อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อนะครับขออีก10รอบเหมือนเดิมเนาะ อ่ะโอเคสวยครับขวานโอ้โห อ่ะโอเคนะครับขวานมาช่อง2โอ้โหหวานเจี๊ยบ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องเกม BG นะครับก็ฝากด้วยนะครับอ่ะสวยครับโลมาเจมๆนะครับ ดูก็ลายมาสวยนะครับผมเอาเรื่อง ก็ฝากอีกรอบนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเคมาสวยๆหน่อยนะครับผม แต่ก็ถือว่าโบนัสมาเปิดหัวเลยนะ เต็มคาราเบลครับนี่สวยไม่สวยครับผมโอ้โหเมื่อกี้พลาดเลยนะไปกดซองโอ้โหทำ1ซองนะ ไม่ว่ากันนะครับใครได้ไปไม่รู้นะมารายงานตัวด้วยนะครับนะไม่ใช่นามาแน่นอน ลงคลิปเสร็จนะครับก็ไม่ว่างนะยุ่งอยู่พอดีเลย บางคนว่าเราล้ำอะไรอย่างงี้นะโอ้โห บางทีผมลงคลิปกว่ามันจะอัพเสร็จนะบางทีผมก็ ทำอะไรไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะ ก็ไม่ได้ว่างอยู่ตลอดนะ ก็บางทีเฮ้ยลืมไปนี่หว่าคลิปอัพเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม ผมไม่ได้ลามอะไรหรอกนะครับนะบางทีเราไม่ได้อยู่หน้าจอตลอดนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวคืนนี้มีซองแก้มือแน่นอนนะครับนะไม่ต้องตกใจ อ่ะก็จบกันมาที่อะไร120นะครับผมเอาเรื่องนะครับ ก็โอเคนะครับไม่อยากจะไปต่อนะกลัวว่ามันจะดูดเอานะครับผมก็โอเคนะตามนั้น ก็ มาดูดแน่ก็โอเครู้เรื่องนะครับไม่ขอพูดเยอะนะครับอย่าลืมนะคืนนี้มีซองแก้มือแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมอาจกโกรหวานเจี๊ยบ